สวัสดีครับต้อนรับผู้ชมนะเข้าสู่รายการ
Dude Sweet รายการที่คุณผู้ชายดูแล้วต้อง
ปี๊ดนะวันนี้ฮิมไม่มานะครับ
ครับผม
ฮิวก็เลยมาแทน
ผมต้องรอเสียบอยู่แล้ว
ถูกต้อง
คือแบบผมแบบเตรียมพุ่งเหลาพอเสียบไปเลย
เป็นพิธีกรที่หล่อกว่าหนุ่มกว่าสดกว่า
ฮะ ครับผม
นะครับมีมีความเอ่อเขาเรียกว่า
อ่า
เงี่ยนกระหือรือเท่าฮิมไหมครับ
โอ้โหผมว่าเรื่องอย่างนี้มันมันมันพูดเนี่ยมันพิสูจน์อะไรไม่ได้มันต้องลงสนามพี่
อ๋อ เดี๋ยววันนี้ครับพิธีกรหน้าใหม่ของเราเนี่ยนะครับแต่ว่าเป็นพิธีกรอยู่ในช่องดูของเราอยู่แล้ว
<laughs> ครับ ครับผม
วันนี้จะมาทำหน้าที่หื่นกามแทนในฮิม
เข้าป่ามานานแล้วนี่ขอขึ้นบกมาล่าเหยื่อหน่อยแล้วกัน
อ๋อ อ๋อแล้วปกตินี่เข้าป่าเหรอ
เข้าป่าเลยครับผม
รายการอะไรนะ
ลุยเดี่ยวเที่ยวไม่งอครับ
อ๋อ
อ่าคราวนี้ขอลุยเป็นเพื่อนพี่แล้วกันนะ
สบายสบายเดี๋ยวพี่ให้มึงลุยเดี่ยวเลย
อ่า
วันนี้แขกรับเชิญของเรานะครับในช่วงแรก
เออเออครับ
Dream Girl จะเป็นใครไปดูกันดีกว่าครับ
ไปเลย
สาวสวย ขาวน่ารัก ตัวเล็ก อกดุมดุมคนเนี้ย เธอพกพาความแสบมาให้หนุ่มๆได้รู้จักกันค่ะ เธอคนเนี้ยผ่านงานมาแล้วมากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพริตตี้ เอ็ม ซี หรือถ่ายแบบอ๋อหอย แต่ผลงานที่จะทำให้คุณหนุ่มๆจำเธอได้ไม่ลืมนั้นน่าจะเป็นดีกรีจากเวทีร้อนฉ่าอย่าง เอฟ เอช เอ็ม Girls Next Door สองพันสิบห้า นั่นเองเลยค่ะ ถึงเธอจะเป็นสาวสวยแสบแซบแต่ก็ยังไม่วายโดนผู้ชายหลอกได้เหมือนกันนะคะเนี่ยอ่ะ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 เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ถ้าใครอยากจะรู้เรื่องราวความรักของเธอทั้งหมดแล้วแล้วก็ไปฟังจากปากของเธอกันเลยดีกว่า กับน้องซูกัส สิบ คนสุดท้ายจาก เอฟ เอช เอ็ม Girls Next Door สองพันสิบห้า ค่ะ
เอาละครับผมกลับมาฮะในช่วงของ Dream Girl อ้าวทำไมเราอยู่กันสองคนอย่างนี้ก็เสร็จโจรนี่ฮะ
ไม่ใช่เราเปลี่ยนพิธีกรใหม่แล้วใช่ไหม
เสร็จโจร เปลี่ยนแล้วเฮ้ย เฮ้ยไปไหนมาเนี่ย
ดำดำดุงเกงในผู้หญิงอยู่
พี่ สี
ครับ
สี
สีเขียวครับสีเขียว
โอ้โหดีนะนึกว่าสีเหี่ยว
เห็นได้ ไม่ใช่
ไม่ใช่
เฮ้ย
บ้าไง
เออ โอ้โหนึกว่าหายไปไหนมานะฮะส่งไฟล์มาให้ผมด้วยที่
โอ้
ไอ ดี ไลน์ นะครับ
ครับเดี๋ยวผมขอเอ่อผมลืม
ครับผม
GoPro อยู่ข้างล่างครับ ไม่ใช่
มา Dream Girl
อ่า Dream Girl สาวในฝันแนะแนะนำตัวเองหน่อยนะคะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ สุกัสค่ะ
อ่าสุกัสทำอะไรอยู่คะตอนนี้
เอ่อ ทำอะไรมาคะ
ก็เป็นปีนี้นะคะเป็น จี เอ็น ดี สองพันสิบห้า ค่ะ ก็เพิ่งประกวดเอ่อ
จี เอ็นดี คือ Girl Next
Girl Next Door
ใช
Door เอ่ อ
เออเออ
เอากี่ดอดี
เอ
เฮ้ย
อได้กี่ดอดีกว่า
นะฮะ มา
เอ้ย ปีนี้ก็ได้ได้ Miss Popular
ว้าวแสดงว่าป๊อปที่สุดในบรรดา
อ๋อ
ใช่เพราะว่าหนูสวยมากไง
ที่มาประกวดเลย
เออ
นี่
เออ
เออเออ
ดูฮะ
คิดว่าอะไรเป็นจุดเด่นของหนู
ครับ
เออ
เอ่อความติงตองวังแบบว่า
ไม่เอาเอาบนเวทีแบบไม่ได้
อืม
ฮะอ๋อเวทีเหรอ
พูดเลยอ่า ใช่ยืนแบบไม่มี
เดินมาแล้วคนต้องสะดุดหน้าเลยอะสะดุด
ไม่มีใครพูดด้วยตรงไหนที่เป็นจุดขายของหนู
อ่า
เอ่อ ตัวเล็ก
ตัวเล็ก
อืมใช่
อ่า
ตัวเล็ก
แล้วเข้าข่ายแล้วเข้าข่ายแล้ว
แล้วก็แบบมีตู้มีตูด
มีตูดมีตูดอ๋
เราชอบแบบโชว์ตูด
เนาะ
อ เอามือถือกูมาเด้ต้องเก็บภาพเป็นที่ระลึกหน่อย
นะฮะ ครับผม GoPro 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 อยู่ GoPro อยู่ GoPro อยู่
อ๋อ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 
ครับผม
แล้วเวลาดูหนุ่มๆอ่ะเออหนุ่มๆเราชอบ
สเปคแบบไหน
แบบไหนครับ
ก็เอ่อชอบผู้ชายตัวใหญ่
ตัวใหญ่
เออใหญ่ๆ
ก็ก็คงบอกใหญ่ใหญ่
ใหญ่ๆชอบแบบว่า
ใหญ่แค่ใหญ่แต่ตัว
ใหญ่หมด
ใหญ่หมดอื
ใหญ่หมดใหญ่หมดมัน
ม
แล้วนอกจากความตัวใหญ่ล่ะเออมันต้องมีมันต้องมีองค์ประกอบค่อนข้างเยอะอะเวลาสาวสวยจะเลือกแฟนถูกไหมมันคงไม่เลือกแค่ตัวใหญ่
ครับ ใช่ ครับ
อะไรที่เป็นปัจจัยอีก
อืมก็
ต้อง
คุยกันรู้เรื่องแบบว่านิสัย
อืม ครับ
โตแล้วไม่เด็กเออ
นิสัยเป็นผู้ใหญ่
ไม่งองแงงงองแง
อืม
อายุประมาณเท่าไหร่
อะไรเงี้ย
อายุอายุอายุชอบคนแก่กว่าหรือเด็กกว่า
ที่เออ น่าจะโตกว่า
แก่กว่าก
แก่กว่ากี่ปีประมาณถึงจะเข้าเครือ็ข่าย
อืมประมาณยี่สิบแปดอัพ
อ๋อ
ยี่แปดอัพ
โอเค
เอ่อต้องต้องมีตังค์ไหม
เออ
ฮะ
ต้อง
ต้องมี
ไม่
มีตังค์ไหม
ตังค์ไหม
หนูคบคนที่นิสัย
จริงเปล่า
นิสัย
คือแบบถ้านิสัยรวยอะไรอย่างเงี้ยก็ไป
เออ โอ้โหนี่นิสัยเดียวกันเลย
เอาละอันนี้กูไม่รู้จะไปอยู่ไหนแล้วเนี่ย
อ๋อ เออ
<laughs> นิสัยรวยอยู่ด้วยกันแล้ว
ไม่พี่เป็นคนชอบคนที่นิสัยไง
นิสัยรวย
นิสัยนมใหญ่
นมใหญ่
ใช่
ไข่เล็ก
ไม่เป็นไรพี่รวยอยู่แล้วไม่ต้องไม่ต้องมีใครมารวยแล้ว
เออ เออ
เอออะไรอย่างเงี้ยเวลาที่เราดูผู้ชายอย่างเงี้ยเออ เราสามารถจะ one night stand ได้ไหม
ก็ต้องดูก่อนว่าไปเจอที่ไหน
อืม
อ่ะต้องที่ไหนต้องก็ต้องผับป่ะ หรือเปล่า
เออก็ต้องก็ต้องเป็นแบบนั้นไหมส่วนใหญ่อะส่วนใหญ่
ถ้าเจอที่ ถ้าเจอที่วัดนี่แย่เลยนะ
เฮ้ย
มันก็จะดูบาปไปอีก
เฮ้ยแขกรับเชิญเราเคยมีนะเจอเจอที่วัดเจอที่วัด
มียังไงพี่ เฮ้ยจริงปะเนี่ย
จริงเหรอ
จริงจริงมีมีมีก็ก็ไปทำบุญแล้วก็ผู้ชายมาจีบอะไรเงี้ย
ยังไงเรื่องราวมันแบบถ้าเจอที่วัด วันนั้นเลยปะวันไหนเลยปะ
วันนั้นวันนั้นแหละวันนั้น
อ๋อ
มาแล้ว
อ่ะแต่ถ้าเกิดว่าแบบในผับมาแล้วมีคนมาปิ๊งหนูเงี้ย
ครับ อืม
ในผับก็ต้องก็ต้องคุยก่อน
อ่า ดูอะไรดูอะไรไปก่อน
อืม ดู
ฮะ
อย่างแรก
ดูจากอะไรองค์ประกอบรวม
หน้าตาต้องหล่อไหม
สวัสดีค่ะพี่
นี่อ๋ออันนี้
อ่า
ไม่
ดูดูอะไร
ออกแนวลูดไถแล้วตอนดึงกลับไประวังนาฬิกาไม่อยู่นะ
เอ้ย
แหวนหายแหวนหาย
เฮ้ยเฮ้ย
ยังไงยังไงยังไง
ไม่ก็ดูแบบว่าเออก็ก็ต้องดูหน้าแบบว่าใครมาคุยกับเราก็เออดูหน้าก่อน
อืม เออ
หน้าต้องสไตล์ไหนอ่ะมัน
ดู
อ่า
มี
โหไม่มีสเปคไงไม่มี
เกาหลีฝรั่งเกาหลีฝรั่งเงี้ย
อ๋อไม่มีสเปคเหรอ
ไม่มีสเปค
อย่างแบบณเดชน์กับบอยปกรณ์ก็หน้า
อ่า
โอ้ได้หมด
ไม่เหมือนกัน
เออ
อ๋อได้หมด
ได้หมด
ได้หมดเอาหมด
อ๋อได้
ใครเดินเอาหมดเอาหมด
เอาหมดเอาหมดเอาหมด
เดินมา
อ๋อ
รวบรัดตัดตอน
ก็เอาเอาไปก่อนถ้าใช่
เออเออเออ
แล้วแล้วจาก
ไม่ใช่ก็เดี๋ยวค่อยอีกเรื่องนึง
รูปร่างไอ้หน้าตาละรูปร่างสำคัญไหม
ก็สำคัญค่ะ
ต้องมีแบบซิกแพค
ซิกแพคไม่ต้องแค่แบบตัว
หน้าอกใหญ่ๆกล้าม
อ้วนอ้วนได้ไหม
สูงกว่า
เออตัวสูงกว่า
อ้วนได้ไหม
อวบได้แต่แบบไม่ถึงกับอ้วนนะถ้าแบบอวบอวบ
อืม อืมอวบแต่หน้าตาดีอย่างเงี้ยเกาหลี
ได้ได้ได้
อ๋
หน่อยอะไรเงี้ย
ได้ได้
อชงเข้าตัวเองดีกว่าชงเข้าตัวเองเนี่ย
อ่าเฮ้ยผมอวบขนาดไหนหรอ
<laughs>
เออเออแบบแบบนั้นก็ได้
ได้
แบบได้
อ่าแล้วอย่างสมมติ
ได้แค่ไม่ชอบคนตัว
อืม
ปิ๊งแล้วมีคนมาจีบหนูแล้ว
เล็กไง
เรียบร้อยแล้ว
เราก็ต้องชนแก้วไปเรื่อยแล้วก็
ชมไปเรื่อยๆ
อืม
กินไปดิกินกินไปเรื่อยฮะ
แต่หนูชอบ หนูชอบพาผัวไปไหนมาไหนด้วยแล้วใครจะกล้าเข้า
เออแล้วจะไปได้ยังไง
ไม่ใช่
มาได้ไง
อ่ะ
นั่นนั่นคนขับรถแถวบ้าน
อ๋อ
เนาะแม่
โอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
แม่อยากจะอัดคลิปวิดีโอแล้วส่งไปที่ไลน์มันจริง
<laughs> แล้วต้องชวนไปเที่ยวไหนต่อถึงจะปิดจ็อบได้
ๆครับ
ไม่ต้องชวนไปเที่ยวไหนต่อแค่เมาก็เอ้ยไปไหนต่อ
สด อ๋อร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 อ
เฮ้ย
เดี๋ยวไปไหนเดี๋ยวเรากลับห้องตรงๆเลย
ตรงๆเลยเหรอ สมมติสมมติถ้าเดินผู้ชายเดินมาอ่ะละชอบกันละเดินมาเออจะไปไหน
เออ
ก็ต้อง
ต่อ
ไม่เราก็ต้องคุยกันก่อนดีนิดนึง
ทีมงานบอกให้พี่พระเจ้าแท็กซ้ายนิดนึง
อืม อ่าฮะครับผมได้ครับอะไรนะพี่
พอไหม พอไหม
ไม่ไม่ได้ยินเลยพี่
เฮ้ยเออ
ครับ
ก็ต้องแบบเออคุยกันใช่ป่ะพอ
อืมครับ
เออเออ
พอคุยชวนไปเราก็เพิ่มแอลกอฮอล์ในตัวเองเริ่ม
อืม อ่ะสมมติถ้าอย่างอย่างชวน
อ๋อ
ฮะ
คนนี้เขาใช้แอลกอฮอล์นะ
คุยอย่างเงี้ย
ใช่ใช่เราต้อง
มีมีมีแบบเฮ้ยไปกินต่อที่บ้านพี่ไหมไปวะ
ถ้าไม่สิเราก็ต้องชวนเขามาห้องเรา
โอ้โห
อ๋อรอรอรอ
ถ้าไปห้องเขาเผื่อมีหลายคนไงห้องเราไม่มีใครเลย
เออ เออเออเออ เอ้ยเจ๋งว่ะ
อ๋อ
มาห้องเราดีกว่ามีเราคนเดียว
ขนาดไม่ได้ไปที่ห้องยังมีคนนึงมา
เออ ยังมีคนมาเลยครับผม
ใช่อะสิ
มานั่งรอตั้งแต่ตอนสิบเอ็ดโมงแล้วครับผม
ใครคะ
นั่นน่ะสิเออ
ครับ อ๋อไปไปห้องได้
คนขับ
ไปห้องได
อยู่คนเดียวอยู่คนเดียว้เหรอคะอยู่คน
รถใคร
ฮะ
เดียว
ก็อยู่กับเพื่อนเวลาเพื่อนไม่อยู่ก็พักเข้าห้องไป
เพื่อนผู้หญิงผู้ชายนะ
เร็วไหม
เออแล้วสเปคผู้ชายเนี่ยต้องเป็นผู้ชายเรียบร้อยหรือว่าเป็นผู้ชายแบดบอย
เออ แบดบอย ชอบแบบไหนมากกว่า
อื
ไอ้ที่พามาดูเรียบร้อยนะเอ
มไม่เรียบร้อยไม่เรียบร้อย พี่เพชรจ้าพูดถึงใครบอกกันนะผู้ชายคนขับรถแถวบ้าน
อ อ๋ออ๋ออ่าสเปคสเปคต้องเป็น
เออ
แบบไม่เออไม่ไม่แบดมาก
แบดบอยเหรอ ไม่แบดบอย
ไม่แบดมาก
ก็คือ เป็นแบบ
อืม
แต่งตัวถูกกาลเทศะแล้วก็แล้วกัน
ยังไงยังไง
อืม
แบบ
ระเบิดหูได้ไหม
ได้
อ่ะสมมติแม่งแต่งตัวแบบแม่งใส่สูทเลยแต่ระเบิดหูมีรอยสักเต็มตัวอย่างนี้ได้ปะ
ได้
อ๋ออ๋อ
เออ
ได้ไม่เกี่ยวไม่
มาเฟียมาเฟีย
มาเฟียไงฮ่องกงมาเฟียฮ่องกง
เกี่ยว
เออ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 
เงี้ย อย่างนี้อย่างนี้ก็ชอบ
ชอบค่ะ
ชอบเหมือนกันแล้วแล้วแล้วสมมติว่าถ้าคนพวกเนี้ย ตรงสเปคหมดเลยรูปร่างหน้าตาหุ่นทุกอย่างแต่ไอ้นั่นน่ะ
หำเล็ก
หำเล็กทำไงดีไอ้นั่นเล็กจริงๆเลย
ถ้าหามเล็ก
ผ่านไหมพอพอจะไปด้วยกันพอ
เอาเก่งหรือเปล่า
เอ่อ
จะคบกันได้ไหม
พี่พูดก็ได้หนูไม่ต้องพูดตามไอ้หำเล็กอ่ะเออใช่ให้มันออกมาจากปากพี่เถอะ
อืม อืม เออ ครับผมเพราะว่ามันอาจจะดู
อ่า
ปิกาจู
<laughs> เออเออเออ
อ่าถ้าถ้าตรงนั้นมันเล็กเนี่ยพอพอจะเวทกันได้ไหมว่าเออโอเคคบกันได้อยู่หน้าตาผ่านแต่ตรงนั้นไม่ค่อยเท่า
นี่ไง ได้ไหม
ก็ได้ก็ต้องไปดูที่แบบลีลาก่อน
ไหร่ก็โอเค อ๋อเป็นคน
อ๋อ
เออ
เน้นที่ลีลา
ใช่ถ้าเล็กแล้วแบบ
นะเล่นนิ่ง
ไม่
ยังไม่ดีอีก
กระเบื้อง
เล็กแค่นี้เล็กแค่นี้
เล็กไปอันนั้นก็
ได้ไหม
ก็ไม่ต้องใช้เดี๋ยวใช้จูบปลอมเอา
โอ้โห
เอาเหรอไม่แล้วไม่เลิกเหรอไม่เลิกเหรอ
เออเออไม่เลิกเหรอ
มาไม่เลิกไม่เลิก อันนี้คือเหมือนคล้ายๆสัญญา
อ๋
อืม
อ่าเรายังไม่เอ๊ะเอา
อ
งั้นแสดงว่าไม่ได้
เอาไปเกี่ยวกันได้
อย่าเกี่ยวแล้วเดี๋ยวจูหัก
ให้ <laughs> แสดงว่าไม่ได้ให้ความสำคัญกับขนาดมากกว่าความรู้สึก
ใช่
อ่าอะไรอย่างนี้ความถี่ความถี่ความแบบ
อืม ความถี่ ความถี่ในการทำหรือเวลามีฮะ
ไม่ใช่ฮะ มันยังมีอาทิตย์หนึ่ง
อ๋อตกใจ
ถ้าเป็นแฟนซูกัสเนี่ย
ครับ
พี่ต้องทำการบ้านกับซูกัสประมาณกี่ครั้งต่อสัปดาห์
โอ้ยก็มีเจ็ดวันก็เจ็ด
จริงเหรอ
<laughs> อาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หนึ่งมีเจ็ดวันแล้วก็มีไปเจ็ดวัน
โอ้ อะ แล้ววันวันหนึ่งเนี่ยสามารถได้กี่ครั้ง
ก็
โอ้ทำเจ็ดวันกูก็หนี
เออ
ครั้งสอง
แล้ว
เออ
ครั้ง
จริงเหรอ
สองครั้งเช้าเย็น
ก็
มึงมึง
มีปะ
ไม่เลย
ทำได้เหรอเจ็ดวันมึงทำได้เหรอ
เฮ้ยทำได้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 
เหรอ
ทำทำได้เราทำได้นะเราทำได้
<laughs> ป้าผู้ชายมันก็
นะ
ผลิตอยู่ตลอดเวลาป่ะ
ธรรมะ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 เออ
อะไรนะอะไรนะ
ธรรมะหรือว่าธรรมะไปวัดใช่ไหม
ธรรมะ เออธรรมะครับเออ
ไม่มันจะชวนว่าทำไหมทำไหมเออ
ทำไมทำไม
อ๋อ
เออเออต้องต้องให้แปล
รออะไรล่ะไปสิ
เออเออ
มุกอีกอีกอีกมุกหนึ่ง เออเอออ้าว
ไหวนะ
แล้วถ้าเกิดในเคสที่ว่า
ครับ
ผู้ชายทำไม่ไหว
อืม
เหลือเหลือคบกันแล้วเหลือแค่ทำได้แค่เดือนละครั้ง
ทำไม่ไหว
เดือนละครั้ง
คบไหมได้อยู่
มันก็ต้องมีช่องว่าง
อืม
ช่องว่างไรอ่ะ
ช่องว่างทำให้เราไปหาคนอื่นอีก
เอาเหรอ
อ๋องั้นแสดงว่าเตรียมตัวไปเลยดิสมมติถ้าไม่งั้นก็ก็ไปแน่ๆคือความรักมัน
ใช่ไหมมันก็ไม่ดี ฮะ ไม่หรอกเราก็ต้องดูอีกที แต่โอกาสไปนี่สูงมากอะจริง
อืม
จริงเหรอ จริงเหรอ
งั้นแสดงว่าตรงนี้ก็สำคัญเลยนะพี่
สำหรับผู้หญิงนะ
สำหรับผู้หญิงใช่ไหมอันนี้ที่ผมไม่รู้เลยนะ
สำหรับผู้หญิง ใช่ใช่
เหรอ
อืม
สำคัญสำคัญ
เอาแสดงว่าดูว่าเอากระเป๋า
เหรอ เหรอ
อาหารอะไรหรูๆไม่ไม่เอาใช่ไหมอ๋ออยากเอาอย่างเดียวโอเคเดี๋ยว
เห
ใช่
วันหลังจะได้รู้
รอ
กระโปรงกระเป๋า
อ๋อ
แค่แบบวันสำคัญพอนิดหน่อยกินข้าว
อ๋อแต่เรื่องอย่างนั้นนี่คือต้องเติมให้ทุกวัน
ใช่แล้ว
เติมไม่ไหวพี่ทำงานหนัก
ไส้ไส้ด้วย
ใช่
เขาบอกว่าไส้
เออนี่เป็นคนเพชรบุรีเราเป็นเพชรบุรี
สาวไส้ ครับผม
โอ้ยไม่ซัก
แม่แม่นึกว่าอยู่แถวแถวบ้านผม
เออ บ้านไหนบ้านอยู่ไหน
เขาเป็นคนอีสานนะผมอ๋อบ่ใส่บ่ใส่
อ๋อ
ใส่เหอะใส่เหอะบ่ใส่บ่ใส่
<laughs> เออ
เออก็ก็ก็ถือว่าอ่าพอได้
โอ้โห
ก็
นะในเรื่องเรื่องนั้น
ค่ะ
เออเมื่อกี้
ค่ะ
ความถี่
เห็นข้างหลังมีรอยสักด้วย
ครับยังไงฮะอืม
เออยังไงถึงไปสักเพราะอะไรผู้หญิง
อันนี้
เอ่อความจริงแล้วคือแบบว่า
สักเป็น ผีเสื้อผีเสื้อดอกไม้
เออ
ผีเสื้อกับ
พี่
ไหนไหนขอดูหน่อย
ดอกไม
ผีเสื้อดอกไม้
้
เดี๋ยวขอพี่ขอดูรอยสักของเราหน่อยใช่
อ่ะอ่ะ
อยู่ข้างหลัง
ใช่ใช่อ๋ออ๋อข้างหลังเหรอ
อันนี้
เอาหันหน้ามาจากเมื่อไหร่
อันนี้สักแบบสี่มิติหรือเปล่าครับผม
อ่านี่นี่อ๋อรูปดอกไม้กับผีเสื้อ
แม่
ใช่
เพราะ
รอย
ก็
อะไรเพราะอะไร
รอยสัก
ความจริงแล้วไปสักเนี่ยคือแม่แม่อยากสักแต่ว่า
หันหน้าไปแล้วค่ะอ่าอ่า
อ่ะ
พอ
เฮ้ยแม่อนุญาตให้สักเลยเหรอ
ใช่แม่พาไปความจริงแล้วแม่อยากสัก
โอ้แม่วัยรุ่นโคตรอ่ะ
เอาแม่อยากสัก
แล้วพอแม่ไปถึงที่ร้านแม่กลัวให้กัดสักก่อน
ไม่กล้าสัก อ๋อแล้ววันนั้นคุณแม่ได้สักไหม
อืม ครับ
สัก
อ๋อสักด้วยกันแม่
ใช่
แม่สักเป็นรูปอะไรครับ
ลูกอ๋อเออน่ารักดี
ของแม่เขาสักห้าแถวอะค่ะตั้งนาน
อ๋
อ๋อ
แล้วแต่คือเหมือนแบบที่บ้านชอบสัก
อ เพื่อนผมครับพี่หักสองแถวครับผม
อ่ะ สองแถวเป็นเป็นรถกระบะเป็นรถกระบะแล้วฮะ
สองแถวครับขึ้นรถใช่ครับผมสักสองแถวครับ
โอ้
คนละแถว
อ๋อคนละแถว
โลจิกส้นตีนจริง
<laughs> แล้วแล้วนี่คืออะไรอะความหมายของดอกไม้กับผีเสื้อ
ไม่มีอะไรอะค่ะ
ผู้หญิงปะ
ไม่วันนั้นไปสักพร้อมแม่เลยเหรอ
ใช่ค่ะ
อ่า
แล้วแม่สักยันต์ห้า
ไม่
ห้า
แถว
ไม่ความจริงแล้วอะไปสักห้าแถวพร้อมแม่
แถว
อ่า
แต่ว่าอันเนี้ยสักทับไง
ฮะอ๋อนี่นี่ไอ้พี่ดูดีมีเนี่ยห้าแถวนะ
อ๋อ
ใช่
พุทธคุณธรรมคุณครับผม
ตกใจตอนแรกกูคิดว่าอาจารย์หนูเดี๋ยวนี้สักลายแบบนี้ได้แล้ว
ครับผม ครับผม
นะครับ
อินเทนครับผมล่าสุดอาจารย์น่าก็มาสักใหม่ครับผม
อ๋อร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 อ
ลายนี้เลยครับผมสักทับครับผม inspiration ครับ
เออ อะ อะไรทำให้
แรงบันดาลใจ
ชอบรอยสัก
อืม
ก็
ไปเห็นมาจากไหนหรืออะไรยังไง
อืม
ก็ เหมือนที่บ้านมีคนมีแต่คนสักไง
เหรอแล้วคุณ
พ่อแม่พ่อแม่พี่น้อง
สักหมดเลย
ที่บ้านสักหมดเลย
พ่อแม่พี่น้อง
เหรอ
ตายายก็สักปู่ย่าก็สัก
ไม่ใช่แค่แค่ครอบครัวก็เฉยๆพ่อกับแม่
แล้วคุณพ่อคุณพ่อสักตรงไหน
โอ้พ่อสักเต็มตัวเลยแบบพ่อ
ทั้งตัวเลยเหรอ
อืม
ใช่แบบพี่ชายอะไรเงี้ย
อ๋อนี่อยู่แก๊งโอรสนะเรา
ครับผม
เหรอเหรอ
ใช่วัดดาววัดดาว
ครับผม
เดี๋ยวโอ้
อีกสักหน่อยก็สักเต็มตัวแล้วนะครับผม
ใช่ใช่อีกหน่อยก็มานี่ละ
ไหนคุณพ่อเยอะขนาดไหนคุณพ่อเยอะขนาดไหนเต็มตัวของหนูอะคุณพ่อ
ฮะ ก็มาข้างหน้านี่มาแขนไปข้างหลัง
อันนี้อันนี้อย่างอย่างพี่เพชรยัง basic อยู่ปะด้านหลัง
โอ้ยอย่างงี้
ฮะ
เต็มเต็มสุดยังสุดยอดไหม
ก็ นี่ไงพอพอๆกัน
พอพอพ่อเลย
เออ
แต่ว่ามาแขนกับข้างหน้าด้วย
นะฮะ
อย่างนี้แปลว่าถ้าคุณพ่อสักแปลว่าจะต้องชอบผู้ชายที่มีรอยสัก
อ๋อ อืม
ไม่เกี่ยวค่ะไม่เกี่ยว
เกี่ยวไหม
เกี่ยวไหม
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวแต่เป็นคนส่วนตัวชอบชอบรอยสัก
อืม รอยสักแล้วผู้ชายแบบเดี๋ยวแท็กพลันยูมาจีบ
เฉย
เออเออ
เออพี่ผมพี่ผมเรา
รอยสักรอยสักพลอย
ชอบอันนั้นสักแบบเต็มที่เลยขานั้นน่ะ
ๆอันนั้นคือมองมองข้ามรอยสักไปแล้วไง
อ๋อ
เห็น
ๆทำไมอ๋
ไป
หุ่นได้
อ๋อ
อโอเคหุ่นดี
นะฮะนึก
หุ่น
รอ
ว่ามองข้ามรอยสักไปโดนหัวนมนะฮะ
ดี มองข้ามรอย เอ้ยใช่
เออไม่เขาสักจนไม่เห็นหัวนมแล้วครับแท็กพรันยู
ครับผม
มองไม่เห็นแล้ว
ครับผมเป็นนึกว่าหัวนมสีเขียวครับผม
เอออะไรอย่างเวลาที่แบบผู้ชายมาจีบสองคนสมมุติเป็นฝาแฝด
ครับ อืม
ฝาแฝดได้เหมือนกันหุ่นเหมือนกัน
อ่า
คนหนึ่งสักคนหนึ่งไม่สัก คนไหนมีภาษีมากกว่ากัน
อืมทุกอย่างเหมือนกันหมดนะ
อืม
ใช่
เนาะจริงเหรอ
เหลือแค่รอยสัก
เออ
โหยเลือกยากเลยอะ
อ้าว
อืม
เอาไม่สักดีกว่า
เอาไม่สักเหรออ้าวเออ
อ้าวทำไมอ่ะคือเป็นคนชอบรอยสักอ่ะ
อ่ะอีนี่นี่
ไอ้นี่มันหลายใจเดี๋ยวโดนทำโทษเดี๋ยวโดนเดี๋ยวก็โดนเดี๋ยวก็โดนเดี๋ยวก็โดนเลยนี่
เอาแล้วงงชิบเป๋งเลยยังไงทำไมอ่ะทำไมไม่
แม่ เดี๋ยวฟันเฉาะรอยสักเลย
ทำไมอ่ะ
อาจจะแบบว่าเอ่อบางทีคุณตาคุณยายอาจจะไม่ชอบเราก็ต้อง
อ๋อเขาแคร์ผู้ใหญ่ไง
เลือกคนที่มีโอกาสเข้ากับครอบครัวได้ไงเอ อ
กำนันเนี่ยไม่สน
อ๋
เออ
ไม่ใช่อย่างนั้น
อ อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วอ่ะ
คิดคิดไปอีก step หนึ่งแล้วไง
เออ
ความชอบอันนี้มันอยู่แค่ครอบครัวเขานะพ่อแม่พี่น้อง
เออเออ
ใช
ครับ
แต่ตากับยายเขาไม่เกี่ยว
่
อ่า
เขาแคร์ผู้ใหญ่
อ่าแล้วแล้วเข้าเรื่องเลยดีกว่า
ครับ
Sex Outdoor
ว้าว
ไอ้ที่ไหน
ครั้งแรกเมื่อไหร่ที่ไหนอย่างไร
เออที่ไหน
อ๋อดอ
กับใคร ทำไม เยอะเยอะไปไหม
อ้ายเยอะไป
เออที่ไหน
ครั้งแรกครั้งแรก
สระน้ำมา
สระน้ำ
สระน้ำ
สระน้ำสระว่ายน้ำเนี่ยเหรอ
ใช่สระว่ายน้ำแบบพู
จริงเหรอทางนั้นเดี๋ยวเรามาจำลองเหตุการณ์ไหม
เออสำรองตอนนั้นมีคนมีคนอยู่เยอะไหม
แบบ
เยอะไหม
ไม่เยอะไม่เยอะ
เออ
มีตากล้องไหมตอนนั้น
มีตากล้องไหม
ไม่มี
ไม่มี
แต่
อืม
ไม่มี
ว่ามีคนสวนไม่ใช่
อ๋อมีคนสวนด้วย
อ๋อ
ไม่
ดุมดุมดอนดอนอะไรเงี้ย
ไม่ไม่ไม่ใช่คนสวนครับสวนเข้าเลยครับสวนเข้าสวนเข้า
อาจจะแบบ เออเป็นแบบ
เออ
สวนเข้าเลยครับผม
สระว่ายน้ำแต่ว่าไม่มีคนไงก็เย็น
อ๋อ
อ่า
เย็นช่วงเย็นๆแต่ว่า
ที่
ตื่นเต้นไหม
ไม่มีคนเล่น
รีสอร์ทอะไรเงี้ยครับ
อืม
ใช่ใช่
อันนี้ไปเที่ยวกับแฟนใช่ไหมทางนั้นก็ไปเที่ยวกับแฟน
ใช่ค่ะใช่แล้วก็แบบเราก็ชอบไปเล่น
กลางวันหรือกลางคืน
เย็นๆค่ะ
สว่างสว่างเงี้ยเหรอ
แล้วก็สี่ห้าโมง
อืม
ก็อย่างนี้อ่ะอ้าว
อ๋อเฮ้ย
ใช่
ตอนนี้ห้า
โอ้
เนี่ยเงียบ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 อย่างเงี้ย
โมงโอ้กำลังพอดีเลยนะ
อย่างเงี้ยเหรอ
ก็ไม่มีคนใช่ไหมเราก็ชอบแบบ คอมหน้า
อ๋อ
<laughs> แล้วก็ ขี่ขี่ไปเรื่อย
ถ้างั้นเดี๋ยวก็รบกวนทีมงานพักกองก่อนแล้วกันนะครับ <laughs> นะ
เฮ้ยสารนี้เด็กไหวเยอะ
อ๋อโอเคฮะถือว่าเป็นการ
แล้วก็แบบเออ
น้อง
เรียนรู้
เดี๋ยวน้องเขากลืนลูกหลานมึงลงไป เอออ่ะเดี๋ยวตอนนี้เราพักกันแป๊บนึงเนี่ยเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับกับรายการ
เออ ครับ
Dude Sweet
ดูสวีท
เราก็เอาที่กันแดดมาปิดแล้วปิดต่อ
เฮ้ยจริงไหมเนี่ยสถานที่ไหนที่ไหน
จริงเหรอ
เราเล่น
ในรถในรถที่ไหน
ฮะในรถเหรอ
สนับสนุนโดย ไซเดอร์เบย์